ที่มีข่าวอยู่ในกระแสให้ได้เมาท์มอยกันอยู่ตลอดสำหรับสาวพิงกี้สาวิกาที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ากำลังปลูกต้นรักอยู่กับเศรษฐีฮ่องกงแต่ไม่ทันไรก็มีแมงเมาเมามาว่าเศรษฐีคนเนี้ยไม่มีตัวจริงหรอก แบบเนี้ยคงต้องไปถามเจ้าตัวสักหน่อยว่าเรื่องจริงเป็นยังไงอะคะ
ตอนนี้ก็เอาเป็น step by step ไปคือแล้วแต่ใครจะพูดเราก็ให้เห็นเราก็ทีหลังละกัน ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นก็ไม่เป็นไรค่ะ
คิดว่าแรงไปไหมคะที่เขาบอกเออจริงๆหนู
หนูว่าคือปากคนมันพูดได้ เยอะอยู่แล้วอะค่ะ หนูก็ไม่ได้เอามาใส่ใจหนูก็ ไม่ฟังไม่อะไรก็คือเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆค่ะ
พอมีข่าวออกมาอย่างนี้ค่ะคนที่เราคุยอยู่ทราบข่าวไหมคะ
ก็เขาก็แบบหัวเราะอะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อย เครียดกับเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะเขามองเป็นเรื่องแบบตลกอะ
แล้วอย่างนี้มีโอกาสที่แบบว่าเขาจะมาเมืองไทยหรือว่า
อุ๊ยโทษโทษโทษ โทษค่ะ น่าจะเร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้
เขาจะมา
ค่ะค่ะเร็วๆนี้
น้องนางนั่งยันนอนยันเลยว่ามีตัวตนจริงๆ แถมสวีทหวานกันซะด้วยนะ แถมเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นหน้าค่าตาของหนุ่มคนนี้ก็ได้ค่ะ